คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ไฟไหม้นะคะ ถ้าเกิดขึ้นสร้างความเสียหายได้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะถ้าเป็นไฟไหม้ป่า พื้นที่ความเสียหายก็จะยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกนะคะ เพราะการควบคุมหรือการดับไฟเป็นไปได้ค่อนข้างยาก ในวันนี้นะคะเราก็มีนวัตกรรมที่จะช่วยในการแจ้งข้อมูลการเกิดเหตุไฟไหม้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ
จากตารางแสดงสถิติพื้นที่ไฟไหม้ป่าในแต่ละจังหวัด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งส่วนควบคุมไฟป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ทำการบันทึกไว้ โดยข้อมูลดังกล่าวถูกเผยแพร่บนเว็บไซต์ของส่วนควบคุมไฟป่า สำนักป้องกันปราบปรามและควบคุมไฟป่า โดยข้อมูลจะถูกอัปเดตขึ้นทุกวัน และข้อมูลที่เรานำมาอ้างอิงในครั้งนี้ ได้ทำการบันทึกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ จากข้อมูลเราจะเห็นได้ว่าภาพรวมของการเกิดเหตุไฟไหม้ทั่วประเทศ มีพื้นที่ถูกไฟไหม้ไป หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่ และสามารถดับไฟป่าไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ครั้ง ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีพื้นที่ถูกไฟไหม้ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ด ไร่ และสถิติไฟป่าจะอยู่ที่ภาคเหนือ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครั้ง และเมื่อเราดูเปรียบเทียบการเกิดเหตุไฟไหม้ในช่วงเดือนเดียวกัน ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบว่าในปีที่ผ่านมามีพื้นที่ถูกไฟไหม้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่ และดับไฟป่า หนึ่งพันเก้า ครั้ง จะเห็นได้ว่ามีพื้นที่ไฟไหม้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ด้วยเหตุนี้จึงมีผู้คิดค้นประดิษฐ์เครื่องแจ้งเตือนไฟไหม้ป่าผ่านระบบโทรศัพท์มือถือ เป็นผลงานของน้องๆนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี โดยกลไกการทำงานของเครื่องแจ้งเตือนไฟไหม้ป่าผ่านระบบโทรศัพท์มือถือนั้น เป็นระบบเซ็นเซอร์ทำการตรวจจับสัญญาณควันและความร้อน โดยจะแจ้งเตือนไปยังหมายเลขโทรศัพท์ที่เราทำการป้อนข้อมูลไว้ในเครื่อง
อันนี้เครื่องเตือนไฟไหม้ป่าผ่านระบบโทรศัพท์มือถือครับ ก็คือมันใช้สองหลักการก็จะมีเซ็นเซอร์ควันครับอยู่ภายใต้ครับข้างใน แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์อินฟราเรดอยู่ข้างในใช้เวลาในตอนกลางคืนครับผม ก็หลักการทำงานก็คือไฟไหม้จะใช้ควันเวลามาใช่ไหมครับ จะมีควันออกมา เมื่อควันไปเอ่อเมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับควันได้ มันจะสั่งงานไปที่ controller ครับผม พอเนี่ยครับ อันนี้คือ controller พี่ ส่งส่งไปที่โมดูลโมดูล จี เอส เอ็ม โมดูลใช่ครับ จี เอส เอ็ม นี้จะทำหน้าที่ในการโทรศัพท์โทรไปหาเราแล้วก็ อ่า เอส เอ็ม เอส ส่งหาเรา
เราได้ให้น้องๆทดสอบการแจ้งเตือนเครื่องแจ้งเตือนไฟไหม้ป่าผ่านระบบโทรศัพท์มือถือว่าจะทำงานได้รวดเร็วเพียงใดค่ะ เมื่อมีเหตุไฟไหม้ป่าเกิดขึ้น เราทำการทดลองโดยจุดไฟบริเวณใกล้กับจุดตรวจจับสัญญาณ ผลปรากฏว่าไม่ถึง สาม นาที ระบบจะทำการแจ้งเตือนว่าเกิดเหตุไฟไหม้และส่งข้อความเข้ามายังเบอร์มือถือที่เราป้อนไว้ พร้อมบอกเวลาพิกัดที่ตั้งของเครื่องอุณหภูมิความชื้น
สี่ สิบ ห้า จุด เก้า ร้อย
เป็นอัดเสียง
องศาตะวันตก
เช่นหนึ่งถึงศูนย์ถึงเก้าครับ
สาม
แล้วเรามาเขียนโปรแกรมมาต่อต่อต่อกันให้
สิบ แปด
ดูเหมือนว่าเจ้าเครื่องแจ้งเตือนไฟไหม้ป่าผ่านระบบโทรศัพท์มือถือนี้จะสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้ว แต่น้องๆบอกว่ายังมีข้อจำกัดในเรื่องของการตรวจจับสัญญาณของตัวเซ็นเซอร์ เพราะเซ็นเซอร์ไม่สามารถแยกความร้อนจากแสงอาทิตย์ และความร้อนจากไฟได้ จึงต้องมีการพัฒนาเครื่องแจ้งเตือนไฟไหม้ป่าให้สมบูรณ์กว่านี้
เหมือนกับว่ามีกระจกสะท้อนแสงอาทิตย์ไปหาเซ็นเซอร์ครับ มันก็จะมีปัญหา เพราะว่าตอนนี้เราติดตั้งเซ็นเซอร์ไว้ด้านใต้ ถ้าไม่มีอะไรสะท้อน แสงอินฟราเรดจากดวงอาทิตย์เข้าไปก็จะไม่มีปัญหาครับ
ในอนาคตหากเครื่องแจ้งเตือนไฟไหม้ป่าผ่านระบบโทรศัพท์มือถือสมบูรณ์ตามที่ผู้คิดค้นตั้งเป้าไว้ เชื่อได้ว่าพื้นที่เกิดเหตุไฟไหม้จะลดลง พื้นที่สีเขียวซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยและเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ป่านานาชนิดจะเพิ่มมากขึ้น พัชระจันลีถ่ายภาพสุภตราแสนสงรายงาน